ค่อยๆชอบนะตอนแรกหนูก็เลยคิดว่า แบบเหมือนแบบที่เขาทำอะเหมือนแบบ เขาแบบทำเพราะเขาเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยหนูก็กลัวว่าพอทำบ่อยๆมันก็จะเบื่อเพราะว่า ทำเพราะแบบให้ดีน้องอืม
นี่คิดเองหมดเลยเห็นไหมคิดเองเออเองหมดเลย นะเดี๋ยวเขาเบื่อเขาบอกเองอ่ะเอาอย่างนี้ดีไหมอ่ะสัญญากับครูนะ เบื่อ อยากพักบอกกันตรงๆบอกว่าเฮ้ยขอพักแป๊บนึงนะพี่รู้สึกว่ามันกำลังล้นแล้วพี่หนูขอพักแป๊บนึงนะหรือถ้าพี่หนูอยากซ้อมต่ออีกนิดนึงไม่เป็นไรพี่ฝรั่งนอนไปเถอะเดี๋ยวหนูขอซ้อมต่อหนูยัง ง่อยๆอยู่เลยพี่อะไรเงี้ยก็ให้สิทธิ์เขานั่นตัวเขาถูกไหมแต่เราก็ต้องดูแลตัวเองไม่ให้ป่วย แล้วพอเราป่วยปุ๊บเขาก็จะป่วยไปด้วยหมายถึงว่าโชว์มันก็จะป่วยไปด้วยถูกไหมเราก็ต้องดูแลตัวเองแค่นั้นเอง ง่ายๆลูกอย่าไปคิดเยอะอย่าคิดเอง เนอะทำงานด้วยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติลูกขามันเดินกันมันยังสะดุดกันเองเลยอะ ทั้งๆที่มันอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เกิดอะนะสิ่งสำคัญที่สุดคือ พูดกันขามันสื่อสารกันไม่ได้แต่มนุษย์เนี่ยมันสื่อสารกันได้ เข้าใจ อ่ะตาเบนมั่ง บอกกับชอบอะไรในตัวน้องนิว ไม่ว่าจะเป็นนิสัยหรือความสามารถ อยากขอโทษอะไรนิวและอยากขอบคุณอะไรนิวจับมือมองตา ใกล้ๆกันหน่อย
ก็ชอบน้องนิวตรงนั้นน้องนิวก็น่ารักดีสไตล์ก็เหมือนกันบ้าบ้าบอๆเข้ากันได้แบบน้องนิวก็ตลกเสียงก็ดีเมื่อกี้ก็ร้องด้วยกันก็ดีมาก ก็อยากให้น้องนิวแบบคิดว่าอย่าคิดว่าตัวเองแบบว่าเป็นเหมือนเด็กพัฒนาหรือว่าห่วยที่สุดหรือว่าเต้นไม่ได้เงี้ยน้องนิวชอบพูดว่าแบบหนูเต้นไม่ได้หนู แบบหนูทำอย่างงู้นไม่ได้หนูกลัวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยไม่อยากให้น้องนิวคิดหรือพูดอย่างนั้นเลยคือถ้ามันเป็นจริงๆมันก็จะเป็นจริงๆแต่หมายถึงว่าอยากให้น้องนิวลองทำดูก่อนหรือว่าแบบอย่าเพิ่งไปแบบ คิดว่ามันจะ ไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้อยากให้น้องนิวแบบเชื่อในตัวเองไม่ใช่ว่าเห็นคนนั้นร้องดีกว่าแล้วมาบอกว่าร้องไม่ดีเรามาอยู่แก๊งพัฒนาอย่างเงี้ยมัน พูดอย่างนั้นแล้วมันยังไงไม่รู้อ่ะไม่รู้เดี๋ยวมันรู้สึกแปลกๆอ่ะมันอย่าไป
แต่ดิวบอกว่าดิวการพัฒนาดิวไม่ได้มองว่าตัวเองด้อยที่สุดเลยนะดิวไม่ พูดการพัฒนาดิวไม่ได้บอกว่า
ไม่แต่น้องนิวก็เคย
ดิวห่วยแตกดิวไม่ได้คิดอย่างนั้น
แต่น้องนิวเคยแต่พี่เคยได้ยินน้องนิวพูดนะเหมือนตอนที่น้องนิวยังพูดกับครูกบแล้วว่าน้องนิวแบบน้องนิวไม่ได้น้องนิวคิดว่าแบบเสียงตัวเองไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เคยได้ยินน้องนิวพูดหลายรอบ
กับตัวเอง แต่บอกว่าไม่ดีแต่ดิวไม่ได้หมายถึงว่านิวไม่รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยนะเว้ย
รู้แต่หมายถึงว่า
นิวมันก็คือความจริง
อยากให้นิวฟังเขาก่อน
พี่ก็อยากให้น้องนิวฟังพี่มั่ง ทุกครั้งเหมือนตอนที่น้องนิว อันนี้มันเรื่องดีนะเดี๋ยวผมพูดผิดโอเคครับก็นั่นแหละนั่นก็คือเรื่องดีแล้วก็อยากจะขอโทษตรงที่ว่า พี่รู้ว่าพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยขยันเท่าไหร่ด้านนี้แต่พี่เชื่อว่าอาทิตย์นี้พี่ตั้งใจ ที่พี่จะทำตรงนี้กับนิวพี่พูดตรงๆพี่ตั้งใจมากๆเพราะอาทิตย์ที่แล้วตอนนี้พี่กินออกไปแล้วพี่กินเห็นพี่กินคนที่ตั้งใจพี่รู้สึกแย่แล้วทีนี้พี่ก็จะตั้งใจแล้วพี่ก็อยากตั้งใจกับน้อง แล้วพี่ก็เลยขอโทษตรงที่ว่า น้องมันอาจจะมีบางอย่างที่พี่อาจจะหลุดไปบางครั้งพี่อาจจะคิดว่าพี่ตั้งใจแล้วแต่พี่อาจจะไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ก็ขอโทษละกันถ้าน้องนิวคิดว่าบางครั้งพี่ไม่ตั้งใจหรือว่าพี่ใส่ไม่เต็มที่
เรื่องที่เราอยากขอบคุณ
อยากขอบคุณน้องนิวที่เป็นห่วงและ คิดแบบว่า โชว์เราจะต้องโชว์แบบเป็นห่วงเรื่องโชว์เรื่องเราสองคนในวันเสาร์นี้พี่ขอบคุณมากขอบคุณที่เป็นห่วงพี่ขอบคุณที่คิดมากเพราะว่าการที่น้องคิดมากเพราะว่า มันแปลว่าน้องเป็นห่วงพี่มาก คือถ้าน้องไม่เป็นห่วงมากหรือไม่ได้อะไรพี่มากน้องก็คงไม่มานั่งคิดมานั่งร้องไห้ ก็ขอบคุณตรงนี้มาก
โอเค กอดกันให้ครูดูสักหนึ่งทีนะลูกไปโอ้กอดพี่กอดน้องหน่อยลูกโอ้ โอ้น้องมันคิดมากเนาะน้องมันคิดมาก ไอพี่ที่เราเคยคิดมากก็คิดน้อยไปเลยตอนนี้ <laughs> คือถ้าเทียบกันแล้วสเกล ห่างกันเลย ต้องคิดมากลูก โอเคมา เย็นกันดีกว่า โอเค พอแล้ว ก็ต้องฮ้องก็ต้องฮ้อง
มันต้องฮ้องแล้ว
โยนไปเลย เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ โอเค โอเคใช่ไหมลูกนะสื่อสารกันตรงๆไม่มีอะไรยาก
หันไปทั้งตัวเอาเหมือนใช้จมูกมองอะมองเสร็จปุ๊บหัน